อ้าว ครับต้องนำเสนอครับแปลงนี้ครับต้องนำเสนอครับสวัสดีครับแปลงนี้ตื่นเต้นน่าสนใจมีเสน่ห์ที่สุดเลยครับก่อนอื่นขอบารมีหลวงปู่สวงก่อนครับบายทุกเกียร์ขอพรบารมีหลวงปู่สวงให้พร ขายที่ดินแปลงนี้พื้นที่2 ไร่นะฮะให้สำเร็จณชาลติสาธุปฏิวัติกำจัดภัยและทีมงานสุขุมอสังหาริมทรัพย์นะครับวันนี้เราอยู่ที่ที่ดิน2 ไร่นะครับที่ตั้ง หมู่บ้านเรซิโอหรือกาญจนาภิเษกซอย 5/3 หรือซอยทองคำที่ชาวบ้านเรียกนั่นเองนะครับแวดล้อมนะครับเข้ามาจากปากทางประมาณ300 เมตรที่เราถมแล้วครับ พื้นที่2 ไร่หน้ากว้าง50กว่าเมตรลึก50กว่าเมตรถม10กว่าปีแล้วใช้ดินนาหน้าดินถมสูงจากถนนประมาณสัก7หรือ80 เซนติเมตรนะครับผมปลูกกล้วยอยู่ครับปลูกมะพร้าวอยู่2 ปีกว่าที่ดินแปลงนี้มีเสน่ห์ ที่ดินแปลงนี้มีเสน่ห์เพราะว่าวันนี้เรากำลังปรับให้เห็นสภาพพื้นที่ดินจริงๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้พื้นที่สีเหลืองย3รถใหญ่เข้าออกได้ราคาเบาๆครับนะฮะเช็คได้เลยเลียบกาญจนาวงแหวนคูบอนเลียบคลอง2ซาฟารีเวิลด์หรือใกล้ๆแถวนี้นะครับราคาแตกต่างเราถูกกว่าแน่นอนเชิญชมบรรยากาศวันนี้กำลัง clearing ครับ อัปเดตให้ผู้ชมได้ดูเลยครับว่าชัดเจนครับ